คุณผู้ชมครับติดตามความคืบหน้าคดีเพื่อนบ้านที่ก่อเหตุแทงสาวใหญ่ที่เป็นเจ้าของธุรกิจทำโครงข่ายอินเทอร์เน็ตเสียชีวิตที่บ้านในตำบลหนองกรดอำเภอเมืองนครสวรรค์นะฮะที่ยังทำร้ายลูกบุญธรรมของเธอไปด้วยก็คือคุณรุจิภาสโชติธรรมนะฮะจนได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นเนี่ยลูกบุญธรรมเนี่ย
ค่ะ
ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านได้จากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะฮะล่าสุดเนี่ยมือสังหารเข้ามอบตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งตำรวจก็ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมั่นใจเลยตั้งแต่แรกว่าไม่น่าจะเป็นใครที่ไหน
อืม ค่ะ
น่าจะเป็นชโนไทยหรือว่าโนวงแสนที่เป็นเจ้าของธุรกิจน้ำดื่มที่มักจะมายืมเงินผู้ตายอยู่เป็นประจำนะฮะทางคนสนิทของผู้ตายเองก็มักจะให้ข้อมูลแบบนี้เหมือนกันด้วยว่าชโนไทยเนี่ยนะฮะมายืมเงินผู้ตายอยู่เป็นประจำแล้วบ้านของชโนไทยหรือว่าโนเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านผู้ตายไปแค่100
ค่ะ
เมตรเท่านั้นเองนะฮะหลังจากนั้นตำรวจก็เลยนำพยานหลักฐานไปขอศาลออกหมายจับซึ่งล่าสุดนี้ครับคุณผู้ชมเมื่อเช้าวันนี้เองชโนไทยโทรมาหาคุณพ่อคุณแม่บอกว่าจะเข้ามอบตัวพ่อเลยประสานกับคุณมนัสผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ให้ไปรับสุดท้ายก็พามามอบตัวกับตำรวจที่สภ.เมืองนครสวรรค์นะฮะ ก็เค้นสอบชโนชัยซึ่งก็ให้การว่า หลังก่อเหตุใช้มอเตอร์ไซค์ขี่หนีไปอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงไม่ได้ข้ามไปต่างอำเภอเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วเมื่อคืนนี้ก็ไปซ่อนตัวอยู่ในป่าหนองน้ำที่หมู่บ้านหนองตะโกตำบลหนองกรดนั่นแหละ
อืม
ประเด็นสังหารตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนนะฮะซึ่งทางพลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขไพบูลย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ก็สอบสวนร่วมกับชุดสืบสวนอยู่ด้วยนะฮะ ของกลางที่ยึดได้จากชโนชัยก็คือสร้อยคอทองคำกับพระเลี่ยมทองของทั้งผู้ตายและผู้เจ็บผู้บาดเจ็บก็คือลูกบุญธรรมรวม2เส้นน้ำหนัก2บาทฟังทางผู้บังคับการหน่อยฮะ
ก็ติดต่อมาคุณแม่เมื่อเช้ามืดน่าจะก่อน6 โมงเช้า ก็พาผู้ใหญ่บ้าน เนี่ยมามอบตัวที่นี่เลย ก็ให้ความร่วมมือในเบื้องต้นก็รับสารภาพ นะครับส่วนรายละเอียด ขออนุญาตให้ทางฝ่ายสภ.เมืองกับฝ่ายสืบสวนเนี่ยได้ทำงานต่ออีกสักนิดหนึ่ง ในประเด็นเกี่ยวกับ ของกลาง นะครับของกลางที่มาบางส่วนแล้วเรื่องสร้อย นะครับจะครบหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเดี๋ยวต้องดูในรายละเอียด แล้วก็พยาน เอกสารพยานวัตถุที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เขาก็บอกมาเดี๋ยวต้องพาไปเอามอเตอร์ไซค์ ตลอดจนเป้เปอร์ที่น่าจะมีอาวุธ หรือมีฮาร์ดดิสก์ที่เราทราบกันมาเบื้องต้น ผมก็ได้พูดทำเข้าใจกับเขา ถ้าความร่วมมือตรงนี้ก็ขอขอบคุณแต่ว่าขออนุญาตให้ ได้ ให้การรายละเอียดอย่างตรงไปตรงมา นำมาซึ่งพยานหลักฐานเอกสารทั้งหมด นะครับซึ่งคงจะอยู่กับตำรวจอีกวันสองวัน ส่วนการทำแผนเนี่ยขอเวลาสักนิดนึง เข้าใจว่าอย่างเร็วยังไงก็อาจจะเป็นช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นเพราะตอนนี้จะเป็นเรื่องของการขยายผลเกี่ยวกับเรื่องของกลาง
ตอนที่เข้ามอบตัวคุณผู้ชมเราสังเกตหน่อยนะฮะผู้สื่อข่าวบอกว่าเห็นลักษณะชโนชัยเนี่ยมีร่องรอยบาดแผลที่ศีรษะ
ค่ะ
เพราะว่าเกิดจากการต่อสู้ที่มีการยื้อแย่งมีดอิโต้ของกลางเนี่ยกับทางลูกบุญธรรมของผู้ตายแล้วกล้องวงจรปิดนะฮะจะมีภาพบันทึกเอาไว้เรื่องของการแย่งมีดมาได้
อืม ค่ะ
แต่ก็ถูกชโนชัยแย่งคืนกลับไปสุดท้ายโดนฟันจนบาดเจ็บแล้วก็โดนทำร้ายจนสลบไปนะฮะ ทีนี้ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 เล่าว่าไปรับตัวชโนชัยในพื้นที่บ้านหนองตะโกก่อนที่จะพามาส่งตำรวจส่วนคุณพ่อบอกกับทีมข่าวครับว่าลูกชายเนี่ยบอกว่าก่อนก่อเหตุ ได้ไปคุยเรื่องหนี้สินกับผู้ตาย แต่โดนผู้ตายเนี่ยต่อว่าแล้วก็มีการท้าทาย บอกจะถีบหน้า
อืม
ก็เลยเกิดอารมณ์โมโหคว้ามีดที่อยู่ในบ้านของผู้ตายนั่นแหละมาทำร้ายผู้ตายและลูกบุญธรรมฟังทั้งผู้ใหญ่บ้านและคุณพ่อครับ
เจ็บแผลด้วยแล้วก็อยู่อย่างนั้นอยู่ไม่ได้เพราะนิสัยเขาไม่ใช่อันธพาลนะ ผู้ต้องหาไม่ใช่อย่างนั้นเขาทำเพราะบันดาลโทสะ คือ ไปอยู่อย่างนั้นมันอยู่ไม่ได้หรอก
อยู่ไม่ได้เขาก็เลยเข้ามอบตัว
ครับคิดมอบตัว ครับ
อืม อันนี้ผู้ใหญ่รู้จักกับผู้ต้องหามานานยัง
เป็นลูกบ้านผม ย้ายอยู่ใน
เขาเป็นคนยังไง
คนดีคนทำมาหากินครับ
อืม
เขาไม่มีนิสัยแบบว่าจะไปฆ่าคนง่ายๆหรอก
อืม
ถ้าเขามีนิสัยอย่างนั้นนะเขาหนีได้ไกลกว่านี้แล้ว
คนตายก็ใช้เอาบ้านเข้าไปนั้นมันจะได้เงินไว
ค่ะ อ๋อ
แล้วทีนี้ลูกชาย ไอ้เรื่องของเรื่องไม่หาเขาใช้เขาถ่ายเอกสารมันก็มีที่ถ่ายเอกสารบ้าน
ค่ะ
เพื่อจะไปให้นายหน้าขายที่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นพ่อหลังจากที่ถ่ายเอกสารจะเอาไปให้นายหน้าขายที่แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
เขาไม่ยอมใจขายเขาบอกใช้เวลานานไม่ใช่เขาไปนั้น
อ่า
เขาบอกเดี๋ยวกูถีบหน้าเลยเขาบอกงี้แล้วมานั่งคุยอยู่ด้วยกันใช่ไหมแล้วเขาก็ลุกมาถีบหน้ามันถึงโมโห
อืม อืม อืม
อ่า
อืม
เอามีดกันครับทำลาย
อ๋อเอามีดที่ไหนคะพ่อเป็นมีด
อืม
มีดอยู่ที่บ้านเขาเนี่ยอยู่ข้างบ้านมาทำลายเขาเขาโมโหที่ว่าเขาด่ามันแต่ด่าบ่อย
อืม
อืมอืม
แต่เนี้ยเราเข้าใจเราเป็นหนี้เขา
ค่ะ
ค่ะ
แปลว่าเขาบอกใช่ไหมคะคุณพ่อว่าคือเขาโกรธที่ถูกถีบหน้า
ครับเขาบอกว่าเขาโกรธที่โดนที่ด่า
อืม
คุณพ่อให้สัมภาษณ์ดูมีความตกใจแล้วก็ดูพูดไม่ค่อยออกบางช่วงเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้หลังสอบปากคำเมื่อสักครู่ท่านผู้บังคับการก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องไปดูเรื่องของของกลางนะฮะจะต้องพาชโนชัยเนี่ยไปชี้จุดที่ทิ้งมีดอิโต้ที่อ้างว่าไปโยนทิ้งคลองในพื้นที่บ้านหนองตะโกนั่นแหละฮะแล้วก็ยังมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีกระเป๋าเป้ด้วยที่ภายในน่าจะมีฮาร์ดดิสก์ที่บันทึกภาพของกล้องวงจรปิดในบ้านเกิดเหตุเอาไว้รวมถึงตรวจสอบด้วยว่ายังมีทรัพย์สินอื่นๆที่ผู้ตายนำไปหรือเปล่ามีอะไรอยู่บ้างนะฮะประเด็นสังหารก็2ประเด็นนะตอนนี้ก็มีเรื่องส่วนตัวกับการฆ่าชิงทรัพย์เพราะว่านอกจากจะพบร่องรอยการต่อสู้เนี่ย ตำรวจยังพบการรื้อค้นทรัพย์สินของผู้ตายด้วย
อืม
แล้วก่อนหน้านี้ผู้ตายเนี่ยเคยให้เงินประมาณสัก 700,000 กว่าบาทกับชโนชัยไปก่อนหน้านี้แล้วเพื่อที่จะให้ไปลงทุนทำโรงงานน้ำดื่มนั่นแหละ
ค่ะ
นะตอนแรกผู้ตายเนี่ยเป็นหุ้นส่วนด้วยแต่ไม่กี่เดือนก็มารู้ว่าชโนชัยมีหนี้สินเยอะแล้วก็แก้ปัญหาหนี้สินไม่ได้
อืม
ก็น่าจะแบบตกลงกันไม่ได้ต้องเปลี่ยนใจในตอนหลังนะ
ค่ะ มันก็มีเรื่องของอารมณ์เนี่ยนะคะผสมเข้าไปในเรื่องของเหตุการณ์ด้วย
ฮะ แต่ประเด็นมันก็มาจากเรื่องของเงินเงินทองทองหนี้สินอีกอ่ะ
ใช่ค่ะ